สวัสดีครับ ตีนไก่ตุ๋นเปื่อยๆ ครับ
เรียกชื่อใคร มีเด็ก ไอ้เหี้ย
วันนี้จะพามาตุ๋นตีนไก่นะครับ โดยใช้หม้อแรงดัน
แกะดิ ทำเร็วๆ ที่เปลืองเงิน
เราก็ประกอบ
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่กว่า
ขนาด 5 ลิตรนะครับ
รูปทรงประมาณนี้เลยครับ ราคาไม่เกินประมาณ 400 บาท นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ภาษาจีน ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เวลามันร้อนมันจะดันขึ้นมา ห้ามเปิดเด็ดขาดเลย เพราะว่าน้ำร้อนมันจะพุ่งใส่หน้าเราด้วยแรงดัน อันนี้ก็จะเป็นการประกอบนะครับ
บ่เห็นฮอดเขาจับลายนี่บ่
อะไร
เอามันขวบลงบ่ น้ำขังมันนี่ติ เอาให้มันตรงกันตรงนี้ แล้วก็กึ๊ก ดังแก๊ก อยู่เลย
ตีนไก่ที่แช่แข็งไว้นะครับ เอามาละลายน้ำแข็งก่อน เอาไปตากแดดเพื่อเร่งให้มันละลายเร็วกว่าเดิม ใส่น้ำประมาณท่วมตีนไก่พอนะครับ นี่คือการตุ๋นไว้ทำอาหารนะครับ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็เกลือนิดหน่อยครับ ปิดตามล็อกนะ จะมีสัญลักษณ์บอกไว้ให้ ผมใช้ไฟแรงประมาณ 5 นาที แล้วก็ผ่อนเป็นไฟเบานะครับ แล้วก็ตุ๋นยาวไปประมาณให้สัก 20 นาทีนะครับ รวมๆ กันแล้ว 20 นาทีแล้วปิดไฟนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณอีก 20 นาที เป็น 40 นะครับ ก่อนเปิดต้องให้วาล์วแรงดันกดลงก่อนนะครับ ตรงที่วงสีแดงไว้ให้นะ อันตรายมากๆ เลย
แบบไม่มีอะไร
เปื่อยไหม
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ปุ่มนี้สำคัญมาก